คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บแอมไทยเกม Doraemon มันชื่อโดเรดอนะในนี้มันน่าจะเลี่ยงลิขสิทธิ์แหละ ครั้งที่แล้วเล่นชินจังไป ก็มีคนมาขอ Doraemon อีกมา ค่ายนี้มันก็จะคล้ายๆทำเกมมารูปแบบหน้าตามันจะคล้ายๆ PG เหมือนกันนะ น่าจะเหมือนกันแหละไม่ต้องดูอะไรเยอะครับแต่เปิดเทอร์โบยังไงวะ อ๋อนี่ไงเทอร์โบอ๋อเทอร์โบอยู่แล้ว bet 100งบมี 10K พอดีลุย scatter นะยังต้องเรียงจากซ้ายไปขวานะ5ช่องด้วย อ้าวค้าง เฮ้ย4ตัว ไฟออฟคายตัว A ซูเนโอ Doraemon เป็น Y ขาดแถวแรก ใจแอน มารอบแรกต้องมาก่อนมันต้องเข้าหลายๆรอบเกมแบบนี้ เฮ้ย big win 1,400ได้แล้ววะ อ๋อตัว A นี่ครับ ขาดตัวนึงอีกอะ8 บาทก็มาชิบหาย bet 100จ่าย8น่ารัก ขาดอีก4ตัวเริ่มบ่อยแล้วเดี๋ยวว่าผมว่าเดี๋ยวต้องโดนแล้วแหละ ไม่มันก็เราเนี่ยแหละต้องโดนแล้ว ขาดแถว2อีก ขาดแถว2อีก นี่ไงมาแล้วครับรอบแรกของเรา แต่จะทันไหม บวก1ตัวคูณเหมือนกันเลยเหมือนชินจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องเริ่มเข้าได้แล้วมั้งคูณ5ไป 2,500 ครับเอ้าอ๋อมันคูณแล้วนะ ตรงนี้มันคูณให้แล้วนะ 4รอบ ตัว K โอ้ เฮ้ย big win เท่าไหร่ 1,700 ตัวอะไรวะ อ๋อซูนิโอแต่คูณ11ไงรอบสุดท้าย เอาดิเอาดิเอาดิลงมานั่นแหละหยุด มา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  เอาดิมาดิมาดิ แม่งไม่มีไม่เข้ารายจ่ายอีก มาทำให้เสียวแล้วก็เลี้ยวกลับ ไปครับตามทุนอยู่ 2,000 ตามหารอบ2โดเล่โดเล่ ถ้าฟรีในฟรีตัวคูณมันจะนับต่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ะอยากได้เหมือนกันแต่มันไม่เข้าให้ นี่ไงรอบ2มาแล้วครับ ไปดิแต่มันได้แถวละตัวตลอดเลยอะ อยากได้เบิ้ลบ้างซูเนโอ ตัว K ตัว A ใจแอนไม่มี ตัว K มาครับ คูณ7คูณ8ไป J แน่นๆไป240 3รอบ K รอบสุดท้าย ซูเนโอขายแถว2เกลือว่ะ เป็ด100ได้ 1,500 ไปต่อครับ300ซาวไม่มาในฟรีเกมวะ มารอบ3เนี่ยอย่างละตัวอีกแล้วอยากได้เบิ้ลบ้างอ่ะอยากรู้มันเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ย ตัวคิวกากๆยิ่งเกลือไปเรื่อยๆครับ <coughs> งงมากเอา big win ตัวอะไรวะเอ้ย 3,100 อะไรวะชิซุกะ4รอบ ตัว J มา300รอบสุดท้าย จบเฉย เกือบเท่าทุนแล้วครับ <laughs> เล่นตามทุนอะไรวะ โห โดเล่โดเล่โดเล่ อุ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแบบเยอะๆไม่ได้อะ โอ้โหรอบ4แล้วนะ ต้องแตกแล้วปะวะ ถามจริง ถามจริง เฮ้ย โอ้ my god ไม่เข้าอะไรเลย0 บาท เฮ้ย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 สองรอบสุดท้าย มาดิมาดิมาดิ ไม่มาคอยดูนะแถว5มันมานั่นผมว่าแล้วแม่งชอบเป็นแบบเนี้ย ไปต่อครับรอบสี่โน่เข้าเลย กล้าขึ้นไหมล่ะ100โอ้มันขึ้นแค่100 ซาวเองได้อยู่ เฮ้ยตัว J แน่นๆ960ขึ้นไปอีก ขึ้นเบ็ดใส่หน้ามันครับ รอบ5ครับ ขาดหนึ่งนะ ขาดหนึ่งนะ เฮ้ยเกมมันไม่ค่อยจ่าย หรือเพราะผมดวงไม่ดี4ตัว2รอบ จะได้ไหมเนี่ยรอบ5เราเนี่ย หมดก่อนหรือเปล่า เหมือนจะหมดก่อนว่ะเหลือ 2,300 แล้วเนี่ย โอ้ขาดอีก เรียบร้อย ใช่ไหม ใช่ไหม ไปขี้ หมดเฉย เอาไม่พออีก แยกย้ายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า Doraemon ล่อผมละบ๊ายบายครับ